ต่อกันในเรื่องมา มาตรากอกาอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นมาตรากอกาใช่ไหมคะอ่ะมาตรากอกาเป็นมาตราแรกก็คือเป็นมาตราหรือว่าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในคำนั้นเช่นคำว่าปลา ทะเล เต่าไม่มีตัวสะกดนะคะถ้ามีตัวสะกดก็คือจะเป็นตัวพยัญชนะอยู่ข้างหลังท้ายคำเลยนะคะอ่ะทีนี้มาตรากอกาเนี่ยเป็นมาตราแรกที่เราจะเริ่มเรียนมาตราตัวสะกดใช่ไหมแต่มาตราตัวสะกดของเราเนี่ยมีทั้งหมด แปดมาตราแปดมาตรานะคะแต่วันนี้มาตรากอกาของเรายังไม่จบนะคะคุณครูก็จะมาต่อมาตรากอกาของเรานะคะลูกอ่ะมาตรากอกาครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปคุณครูบอกว่าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมอ่ะก่อนจะเริ่ม อ่ะก่อนจะเริ่มนะคะอ่าคุณครูจะ ถามเพื่อนๆได้ไหมเนี่ยอ่ะสักครู่นะโอเค อ่ะคุณครูจะถามว่า อ่าถามใครดีอ่ะให้ยกมือแล้วกันยกตัวอย่างคำที่เป็นมาตรากอกาให้คุณครูหน่อยใครจะยกตัวอย่าง ยกมืออ่ะใบเฟิร์นยกมือคนแรกเลยอ่ะใบเฟิร์นใบเฟิร์นเปิดไมค์ได้ค่ะใบเฟิร์น คำว่าอะไรคะลูก
น้ำประปา
อะไรนะคะ
น้ำประปา น้ำประปาค่ะ
น้ำประปา อ่าถูกไหมเพื่อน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 ตอบถูกไหม ถ้าตอบถูกให้ให้พะโงกหัว โอเคถูกต้องเพื่อนตอบว่าปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะเก่งมากนะคะอ่ะวันนี้นะคะครั้งที่แล้วเราทำเราทำหน้านี้ใช่ไหมผลองุ่นใช่ไหมเด็กๆได้ระบายสีไหมใครได้ใครได้ใครได้ระบายสีเสร็จแล้วบ้างยกมือ ใครระบายสีคำที่เป็นมาตรากอกะไอเยี่ยมมากนะคะอ่ะเด็กๆเก็บไว้แบบฝึกหัดที่เราทำพร้อมกันเนี่ยคุณครูจะตรวจให้ตอนที่เราได้กลับมาเปิดเทอมนะคะอ่าทีนี้แบบวันนี้นะคะว่าเมื่อวันอังคารเราทำหน้าที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้เราจะมาทำหน้า ยี่สิบสองหน้ายี่สิบสามนะคะยี่สิบสองหน้ายี่สิบสามสองหน้าอ่ะเด็กๆเปิดไปเลย หน้ายี่สิบสองของเรามันจะเป็นหน้านี้อันเนี้ย เห็นไหมลูกเห็นไหมเหมือนคุณครูเลยนะเพราะว่าคุณครูก็เอามาจากหนังสือของหนู อ่ะนะคะใครเปิดหน้ายี่สิบสองแล้วใครเปิดหน้ายี่สิบสองแล้ว โอเคจะไปแล้วนะอ่ะฟังนะคะถ้าใครไม่ทันตรงไหนไม่เป็นไรนะลูกนะไม่ทันพร้อมไม่ไม่ทันพร้อมตอนที่เราเรียนซูมตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณครูคุณครูก็จะมีลิงก์วิดีโอให้เราดูย้อนหลัง คุณครูจะแนบลิงก์เข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวถ้าเราไม่ทันตรงไหนหนูไปเปิดตรงนั้นได้นะณตอนนี้ เราไปเริ่มกันเลยนะคะเปิดหน้ายี่สิบสองนะคะลูก อ่าโอเค เรามาดูกันเลยนะคะอ่ะคุณครูเริ่มเลยนะคะ ข้อสามเนี่ยตอนนี้เรายังอยู่มาตรากอกาอยู่นะคะอ่ะมาตรากอกาของเราข้อสามเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากอกาที่มีความหมายตรงข้ามกับคำต่อไปนี้ แล้วอ่านคำทีละคู่อ่ะแบบนี้ คือโจทย์เขาบอกว่าเออเขามีคำมาให้เราแต่ให้เราเนี่ยเขียนคำที่มันตรงกันข้ามกับคำที่เขากำหนดให้สิ เออแต่ว่าคำที่เรามาเขียนจะต้องเป็นคำในมาตราอะไรคะลูก มาตราอะไรเอ่ยณัฐพงศ์ เปิดไมค์หน่อยลูกคำที่เราต้องนำมาเติมต้องเป็นมาตราอะไรครับลูก มาตราอะไร
กอกา
ถูกต้องเก่งมากขอบคุณครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะคะอ่ะเตรียมดินสอให้พร้อมนะคะอ่ะ คำแรกอ่ะก่อนที่เราจะเขียนคุณครูจะคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำแรกมีคำว่าเร็ว
คนหนึ่งเขายังไม่เปิด
ขาว สูง เล็ก ออก ไป เรียบ บาง ดี เสียใจนะคะอ่ะมีคำพวกนี้มีกี่คำเนี่ยมีหกมีมีสิบคำนะคะอ่ะเร็วตรงข้ามกับเร็วคือคำว่าอะไรคะลูกตรงข้ามกับเร็วคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อหลังจากนั้นคุณครูจะให้พวกเราช่วยกันตอบนะคะลูกนะช่วยช่วยคุณครูนะคะลูกอ่ะ เร็วตรงข้ามกับเร็วคือคำว่า
ช้า
ช้าอ่ะไม่ต้องเปิดไมค์คุณครูยังไม่ได้ถามเลยคุณครูขอยกตัวอย่างเองที่ตอบแทนคุณครูอีกแล้วอ่ะปิดไมค์ก่อนเลยเก่งมากลูกเก่งมากแต่ข้อนี้คุณครูขอตอบไงแย่งตอบเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณครับ อ่ะเร็วตรงข้ามกับ ช้า แบบนี้หนูก็เขียนคำว่าช้าลงไปนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะถามแล้วนะ อ่ะขาวตรงข้ามกับอะไร ขาวตรงข้ามกับอะไร
ดำ ด
อ่ะ
ดำ
อ่ะคุณครูยังไม่ให้เปิดไมค์ใครเปิดไมค์ใครเปิดไมค์เนี่ย
ตา ขาวด
ดูลอยมา
ที่นั่นนะที่นั่ง
ดำ
ฟังตลอด
อ่าตอนนี้ให้ปิดไมค์นะลูกนะโน้ตโน้ตโน้ตเลขที่หกปิดไมค์ก่อนเลยลูกเปิดไมค์ก่อนนะครับลูกนะ คุณครูยังไม่ได้ให้ปิดอ่าเปิดไมค์นะลูกนะเวลาคุณครูถามคุณครูบอกว่าอะไรลูกคุณครูบอกว่าคุณครูจะเลือก
อ๋อ
เดี๋ยวคุณครูจะเลือกให้ให้ยกมือเองคุณครูจะให้ยกมือนะลูกนะโอเค เมื่อกี้เพื่อนเขาถือ
อีหนึ่ง
ขาวตรงข้ามกับ
อีบี
ดำนะคะแบบนี้นะคะลูกอ่า ต่อไป สูงตรงข้ามกับอะไรเอ่ยใครจะตอบบ้างเนี่ยใครจะตอบเอ่ยยกมือได้เลยนะ
เตี้ย เตี้ย
ใครจะตอบอ่ะลาลิ ลิตาลิตาเปิดไมค์ได้เลย
เตี้ยค่ะ
นะถูกต้องปิดไมค์ได้เลยค่ะ เล็กตรงข้ามกับอะไรลูกเล็กเล็กตรงข้ามกับอะไรคะ เล็กตรงข้ามกับอะไรเอ่ยใครจะตอบยกมือ ใครจะตอบยกมือ เรื่องนะคุณครูเจอคนยกมือแล้ว นพเก้า
ใหญ่
ไปเลยลูกหนูยกมือใช่ไหม อ่ะเล็กตรงข้ามกับอะไรลูก
ใหญ่
ถูกต้องขอบคุณค่ะเล็กตรงข้ามกับใหญ่ อ่ะ ออกตรงข้ามกับอะไรคะออกออกตรงข้ามกับอะไรลูก
เข้า เข้าเข้า
อ่าปิดไมค์ได้เลยค่ะคุณครูยังไม่ได้ถามเลยเอ้ยลูกเอ้ย อ่าเพื่อนคุณครูได้ยินเสียงมาบอกว่าเข้าถูกต้องไปไปตรงข้ามกับอะไรลูก อ่ะโน้ตตอบเลยครับ
กลับกลับกลับ
โน้ตอ่าไปตรงข้ามกับอะไรลูก
ไป ไปตรงข้ามกับ
ไปตรงข้ามกับ
กับ กับ
ไปตรงข้ามกับมานะคะต่อไป บางบางตรงข้ามกับอะไรคะ บางตรงข้ามกับอะไรใครจะตอบเอ่ยอ่า คนไหนตอบตอบแล้วให้เพื่อนตอบคนอื่นตอบว่าตอบด้วยนะลูกนะ บางตรงข้ามกับอะไรคะลูกอันนี้อันนี้คือบางบางอันนี้คือบางบางตรงข้ามกับอะไร สยุมภูสยุมภูเปิดไมค์เลยลูก บางตรงข้ามกับอะไรลูกบางบางคำว่าบางลูกบาง
หนา
อ่าถูกต้องปิดไมค์ได้เลยขอบคุณคร
หนา ก็พูดว่าหนานี่
ับ อ่ะ ดีดีตรงข้ามกับอะไรคะดี
ไม่ดี
ดีตรงข้ามกับอะไรลูก
ใจค่ะ
ดีตรงข้ามกับ ดีก็แบบไม่ดีดีตรงข้ามกับชั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกนะอ่ะ
ครับ ว่าตรงตรงเลยฝั่งซ้ายเลยนะ
ต่อไป เสียใจ เสียใจตรงข้ามกับ
ฝั่งที่นะครับมันมีฝั่งฝั่งซ้ายขวานะครับผมไว้ฝั่งซ้ายนะครับ
เสียใจตรงข้ามกับอะไรเอ่ยใครจะตอบยกมือได้เลยอ่ะอลิสอลิสยกมืออ่ะอลิสเปิดไมค์ค่ะ
ดีใจ
อลิสเสียใจตรงข้ามกับอะไรลูก
เสียใจดีใจค่ะ
ขอบคุณค่ะเก่งมากปิดไมค์ได้เลยค่ะ อ่าต่อไป เรียบเรียบตรงข้ามกับอะไรคะ ใครจะตอบยกมือเลยข้อสุดท้ายใครจะตอบอ่ะต้นน้ำเปิดไมค์ได้เลย เรียบตรงข้ามกับอะไรคะลูก ขรุขระใช่ไหมถูกต้องปิดไมค์ได้เลยครับขอบคุณครับเรียบตรงข้ามกับขรุขระนะคะ อ่าทีนี้ เมื่อเราได้ครบแบบนี้นะอ่านดูนะคะลูกนะ อ่าเขาบอกว่าเราให้อ่านทีละคำใช่ไหมให้อ่านคู่กันใช่ไหมคะลูกเมื่อเราได้คำตรงข้ามมาแล้วนะคะเด็กๆคะให้เราสังเกตด้วยนะคะว่าคำที่เรานำมาเติมไม่มีตัวสะกดนะคะลูกไม่มีตัวสะกดนะคะเข้าใจไหมไม่มีตัวสะกดก็คือจะอยู่ในมาตรากอกานะคะอ่ะทีนี้คุณครูให้เราอ่านพร้อมกันแต่ไม่ต้องเปิดไมค์นะคุณครูจะเปิดคุณครูเห็นคนในนี้เลยว่าใครอ่านไม่อ่านคุณครูดูปากทุกคนว่าอ่านหรือไม่อ่าน เรามาเริ่มพร้อมกันเลยว่าเรามาเริ่มพร้อมกัน อ่านแนวเนาะแนวตั้งลงมานะคะอ่านเป็นคู่คำที่เราเติมเรียบร้อยนะคะพร้อมยังใครพร้อมให้โอเค ใครพร้อมให้โอเคยกโอเคให้หน่อยโอเคขอบคุณครับไม่ต้องเปิดไมค์นะ
อืม
อ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม เร็วช้า ขาวดำ สูงต่ำ
ต่ำ
เล็ก ใหญ่ ออกเข้า ไป มา เรียบ
เรียบ
ขรุขระ บาง หนา
บาง หรือ
ดี ชั่ว
ดีด้วย
เสียใจ ดีใจ
ดีใจ
อ่า เห็นปากทุกคนขยับแล้วดีใจมากเลยนะคะ อ่าทีนี้มีใครไม่ทันไหมเดี๋ยวถ้าใครไม่ทันใครเขียนไม่ทันเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังได้นะคะลูกนะหรือใครที่ดูในมือถือถ้าหนู snap หรือว่าแคปหน้าจอได้หนูแคปได้เลยนะคะ อ่ะต่อมาข้อสี่ เด็กๆดูข้อสี่นะคะลูกเขาบอกว่าอ่ะดูข้างล่างนะที่เป็นรูปผลไม้ เรามีกันทุกคนใช่ไหมใครมียกมือให้คุณครูดูซิลูก ใครมียกมือให้คุณครูโอเคเอามือลงครับ อ่ะข้อสี่เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากอกาตามที่กำหนด อย่างละสี่คำแล้วอ่านคำเหล่านั้นอ่ะก็คือว่า คำสั่งเขาบอกว่าให้เราเขียนคำที่เป็นมาตรากอกา แล้วอ่านอย่างละสี่คำในนั้นตามที่เขากำหนดอ่ะดูนะ ในรูปแรกเนี่ย เขาเขากำหนดว่าชื่อผลไม้ใช่ไหมก็ให้เราเขียนชื่อผลไม้มาสี่ชื่อสี่ชื่อนั้นต้องเป็นคำในมาตราอะไรลูก มาตราอะไรลูกมาตรากอกานะคะต้องเป็นคำในมาตรากอกา แต่ถ้าเป็นชื่อผักก็จะต้องเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกาเช่นเดียวกัน นะคะ อ่าเข้าใจไหมมีใครนึกออกบ้างไหมเนี่ย มีใครเริ่มคิดออกได้หรือยังว่าชื่อผลไม้ผลไม้อะไรที่ไม่มีตัวสะกด ผลไม้อะไรที่ไม่มีตัวสะกดคะลูก ใครรู้บ้างอ่ะธนเดชยกมือก่อนเลยอ่ะธนเดชเปิดไมค์ตอบสิลูก
มะละกอครับมะละกอครับ
โอ้ยเก่งมากเลยถูกต้องขอบคุณครับอ่ะเรามาดูกันว่าคุณครูจะเขียนว่าอะไรอ่ะดูนะ
เงาะ
ผลไม้อ่ะ มันมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะแต่เขาให้เขียนคำที่ไม่มีตัวสะกด
อะโวคาโด
ไม่มีคำว่า มะละกอ อ่า
อะโวคาโด
เงาะ
เงาะ
เงาะได้ไหมลูกเงาะ
เงาะ น้อยนา
ได้ค่ะ
ลำไย ลำไย
น้อยนา
ลำไย มะไฟ อ่านะคะเด็กๆปิดไมค์นะคะลูกนะทุกคนปิดไมค์นะคะลูก
ตัง มะขาม
ครูยังไม่อนุญาตให้เปิดไมค์นะ อ่าเรามาดูว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะคะอ่ะเราไปดูเลยอันดับแรกมะไฟใครเคยกินมะไฟบ้างรู้จักมะไฟไหม เป็นลูกกลมๆสีเหลืองๆข้างในจะมีรสเปรี้ยว หวานๆนะคะเปรี้ยวๆหวานๆ ลำไยใครเคยกินลำไยบ้าง ใครเคยกินลำไยบ้าง อ่ะต่อไป มะละกอ ระกำระกำเป็นแบบ สีแดงๆอ่ะคุณคุณครูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเป็นในลักษณะยังไงนะคะ อ่ะ ใครจะเขียนนอกเหนือจากนี้ได้นะคะเงาะก็เขียนได้งอออกเงาะนะคะลูกนะเงาะก็เขียนได้เพราะเงาะไม่มีตัวสะกดนะคะลูก นอกเหนือจากที่คุณครูเฉลยใครจะไม่เขียนเหมือนก็ได้นะคะที่คุณครูเฉลยมาคือ มะไฟ ลำไย มะละกอ ระกำ นะคะเห็นไหม อ่าทันไหมคะ ทันไหมลูก เออ ต่อไป ต่อไปจะเป็นชื่ออะไรคะลูก ต่อไปจะเป็นชื่อผักนะคะต่อไปเป็นชื่อผัก ผักในที่นี้ก็จะต้องเป็น มาตรากอกาเช่นเดียวกันไม่มีตัวสะกดเช่นผัก ยกคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นคำผักอะไรผักคะน้า กะเพรา ผักอะไรอีกคะลูก คะน้า
มะระ
กะเพรา
มะระ
มะระ กะหล่ำปล
เซลีรี่ เซเลอรี่
มะเขือ นะคะอ่ะเราไปดูกันสิว่า มีอะไรบ้างนะคะที่คุณครูเฉลยมะระใครเคยกินมะระบ้าง ใครเคยกินมะระ
เอาผม
โอเคเก่งจังเลยนะคะเก่งมากเลยกินผักได้ด้วย
ผมปิ๊ดเลย
บางทีมะระเขาก็เอามาทำอ่ากินกับอะไรนะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะลูกแล้วก็ทำเป็นมะระ
ไม่ชอบ มะระขี้นก
ที่เป็นแกงจืดนะคะลูก นะคะ ต่อไป มะเขือใครเคยกินมะเขือบ้างใครกินมะเขือได้บ้างใครกินผักบ้างเด็กปสามโอ้โหยกมือกันใหญ่เลยเก่งมาก ต่อไป สะระแหน่สะระแหน่คือใบมิ้นท์นะคะลูกใบมิ้นท์ใบมิ้นท์นะคะลูกกลิ่นมิ้นท์อ่ะเขาแบบเรียกว่ากลิ่นมิ้นท์อ่ะใบมิ้นท์นะคะลูกคือใบสะระแหน่นะคะลูกนะ
ไม่เคย
หอมหอม ต่อไป
ลุกไปนั่งบนที่นอนนี่ก่อนตรงนั้น
กะหล่ำปลีใครที่ใครกินผักผักกะหล่ำปลีบ้าง โอ้เก่งมากเลยอ่าทำไมเด็กปสามกินผัก
สระบุรี
นะ
อร่อย
โอ้หนังสืออะไรเนี่ยโอ
ผักมะระ
้
มะเขือ สะระแหน่กะหล่ำปี เด็กๆจะเขียนนอกจากนี้นอกจากนี้ก็ได้นะคะลูก เราจะเขียน
แล้วกวาดนิ้วของธนาคารบ้านอะไรที่เหลือแล้ว
จากนี้ก็ได้แต่ผักพวกนั้นก็ต้องเป็นคำในมาตรากอกา
แหม
นะคะ โอ้ยตั้งใจมากเลย ใครไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะคะลูกนะ เสร็จหรือยังเอ่ย ใครเสร็จแล้วยกมือใครเสร็จแล้วยกมือ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนสามสิบวินาที ใครเสร็จแล้วยกมือ เอามือลงได้นะคะ ต่อไปหน้าที่ยี่สิบสาม หน้าที่ยี่สิบสามก็ยังเป็นก็ยังเป็นหน้าตากอกาอยู่ใช่ไหมคะลูกเขาจะมีให้เติมชื่อดอกไม้ เติมชื่อสิ่งของเติมชื่อสัตว์ง่ายไหมง่ายมากเลยนะ ง่ายมากเลยนะอ่ะคุณครูขออนุญาตไปหน้ายี่สิบสามเลยนะคะลูกนะ อ่ะเด็กๆเปิดไปหน้ายี่สิบสามของเรานะคะลูก
หน้ายี่สิบสามหน้ายี่สิบสาม
อ่ะเป็นแบบนี้ไหมเหมือนคุณครูไหมใครเหมือนโอเคให้หน่อยใครเหมือนโอเคให้หน่อย ใครเหมือนโอเคให้หน่อยค่ะ อ่ะโอเคเราจะเริ่มเลยนะคะต่อไปชื่อดอกไม้ดอกไม้อาจจะมีชื่ออะไร ดอกมะลิ ดอกบัวใช่ไหมดอกบัวที่เอาไว้เวลาเราไปวัดจะเห็นดอก
ดอกป
ขาว
ี
นะคะลูกนะ
ดอกจำปี
ใช่ดอกจำปีก็มีนะคะลูกนะโอเคทุกคนปิดไมค์ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอ่ะเราไปดูกันว่าคุณครูจะเขียนว่าอะไรบ้าง
ดอกดาวเรือง
นะ อ่ะมีด้วยเมื่อกี้เพื่อนตอบดอกจำปีมีด้วยโอ้เก่งมากเลย อ่ะต่อไปดอกอะไรเอ่ยดอกจำปาก็มา ดอกจำปีดอกจำปานะคะดอกสีขาว แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาไม่
ดอกหน้าวัว
จำปาเขาเรียกแบบลั่นทมอะค่ะลูก ต่อไปดอกบัวนะคะดอกบัวนะคะ ต่อไปก็เป็นดอกมะลิดอกมะลิที่เขาเอามาร้อยมาลัยค่ะลูกดอกมะลินะคะ สังเกตด้วยนะคำที่เราเอามาเติมต้องเป็น คำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปทีนี้ชื่อสิ่งของ เอ่อชื่อสิ่งของใครยกตัวอย่างให้คุณครูได้บ้างว่าเป็นอะไรยังไม่ต้องเปิดไมค์นะ ให้ยกมือนะคะเดี๋ยวคุณครูเรียกเองนะคะอ่ะต้นน้ำยกมือก่อนแล้วอ่ะต้นน้ำต้นน้ำเปิดไมค์สิลูกสิ่งของคือคำว่าอะไรลูก
ตู้
อะไรนะลูก
ตู้
อะไรนะสิ่งของนะ
สิ่งของ
โต๊ะได้ไหมต้นน้ำโต๊ะได้ไหมโต๊ะเป็นสิ่งของไหม
ตู้ ได้ครับ
อ่าถูกต้องนะคะอ่ะเราไปดูเฉลยกันสิ มีโต๊ะด้วยนะคะต่อไป มีอะไรอีกอ่าหนังเก้าอี้ก็เป็นสิ่งของนะคะลูกเก้าอี้ก็เป็นสิ่งของนาฬิกาเห็นไหมนาฬิกาที่คุณครูใส่อยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งของนะคะ ประตูก็เป็นสิ่งของนะคะดูที่มันอ่านนาฬิกา ตะกร้าตะกร้าผ้าหรือตะกร้าอะไรก็ตามที่เรามีอยู่ในบ้านของเราก็เป็นสิ่งของนะคะหวีก็เป็นสิ่งของสิ่งของเครื่องใช้พัดลมก็เป็นสิ่งของนะคะลูกเอ้ยพัดลมไม่ได้พัดลมมีตัวสะกด
ครูไม่ได้ยินเสียง เปิดไมค์
โทษค่ะ
ครูไม่ได้ยินเสียง
คุณครูพูดอยู่นะลูกนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมลูกเพื่อนๆได้ยินเสียงยกมือให้หน่อยค่ะ ใครได้ยินเสียงยกมือ โอเคเพื่อนเขาได้ยินเสียงอยู่นะลูกนะ อ่านะคะอ่ะชื่อสิ่งของอาจจะเป็นโต๊ะเป็นตะกร้าเป็นนาฬิกาเป็นตู้นะคะ อ่าแบบนี้นะคะลูก ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปเป็นชื่อสัตว์นะคะอ่ะสัตว์เราคุณครูคิดว่าทุกคนเคยเห็นสัตว์มาเยอะมากเลยไหม อ่าลบใครเขียนกระดานเอ่ยใบเฟิร์น มันบอกชื่อใบเฟิร์นลบด้วยค่ะ อ่า คุณครูบอกว่าไม่เขียนกระดานนะคะลูกนะรบกวนเพื่อนๆนะคะ อ่าชื่อสัตว์นะคะลูกชื่อสัตว์โลมาได้ไหม ต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดได้ไหมลูกนะ เออโลมามีปลา อะไรมีเสือก็ได้นะคะ มีปู ก็ได้นะคะอ่ะเราไปดูซิว่าคุณครูเขียนว่าอะไร สักครู่นะคะ ปลา โลมาโลมาก็คืออยู่ในทะเลอะลูก มา ปูใครจะตอบนอกเหนือจากที่คุณครู เฉลยก็ได้ เข้าใจไหมลูก หนูเขียนเสือก็ได้ถ้าหนูอยากเขียนแตกต่างจากคุณครูได้หมดเลยนะคะแต่ต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะลูก ทันไหมทันไหม ใครไม่ทันบอกคุณครูนะ อ่าต่อไปนะคะ อ่ะเด็กๆเห็นคุณครูไหม ใช่ไหม
หาย
ครูนิ่งมากเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร หายไปไหนอ๋อ
เสือหลุด
คุณครู คุณครูหายไปไหนเนี่ย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลา
หาย
ได้เวลา
หายไปไหน
สนุกแล้ว
หายแล้ว
ข้อห้าเนี่ยเหลือข้อห้าเนี่ย
ลองดู
อะไรวะเนี่ย แอน
เรา
สนุก
สนุก
คุณครู แอน แบตมันจะหมดแล้วเนี่ย แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืมเมื่อกี้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
กูยังอยู่
ผู้หาย
เฮ้ย ตาตาแล้ว
ถ้าถ้าคุณครูมาเมื่อไหร่ซูมแล้วหลุดหรอ กูแบตหมด
กูยัง
กูแบตหมด
อยู่
ใครแบตจะหมดอ่ะ
แบบโดน
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูใช่ไหมขอโทษค่ะ ได้ยินเสียงยัง
อ้าว
อ่ะ
ได้ยินแล้ว
ปิดไมค์
ไปไหน
นะคะ
โอ้โห
ฟังคุณครูแล้ว ฟังคุณครูนะคะใครที่ไม่ทันเมื่อกี้คุณครูจะมีลิงก์ให้ทำนะคะคุณครูจะมีลิงก์ให้หนูไปดูย้อนหลังนะคะเดี๋ยวอีกสองนาทีมันหมดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจฟังคุณครูก่อนนะคะวันนี้ มีการบ้านมามอบให้การบ้านง่ายมากเลย การบ้านก็คือข้อห้าใหญ่อะค่ะลูกตรงนี้เห็นไหมข้อห้าที่เขาให้เราเขียนเขียนตัวบรรจงอะที่ต่อจากชื่อสัตว์ของเราจำได้ไหมคะเห็นไหม ให้หนูไปเลือก ฟังนะให้หนูเลือกคำจากเนี้ยจากชื่อดอกไม้จากชื่อสิ่งของจากชื่อผลไม้จากชื่อผักจากชื่อสัตว์หนูไปเลือกคำมาแล้วนำมาเขียนคัดลายมือตรงนี้ เข้าใจไหมคะ การบ้านของเราจะอยู่หน้ายี่สิบสามข้อห้าใหญ่อะค่ะเห็นไหมใคร ใครใครเห็นแล้วโอเคให้หน่อยใครรับทราบแล้วโยชูโอเคให้หน่อยค่ะ
สองไม่ทัน
ใครรับทราบแล้วชูโอเคให้หน่อยค่ะโอเคขอบคุณค่ะการบ้านของเราหน้ายี่สิบสองนะคะการบ้านของเราหน้ายี่สิบสองนะคะ อ่านะคะใครไม่เข้าใจคุณครูจะมีลิงก์ให้แล้วก็ถ้าใครอยากอยากถามอะไรเนี่ย เด็กๆไม่ต้อง
ตกใจหมดเลย
ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยเข้าใจไหมคะ และทีนี้สมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่มีหนังสือ
น้องหายค่ะทุกคนค่ะโอ้ย
เพื่อนใช่ไหม ใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะลูก เราเรียนไปพร้อมเพื่อนเราก็ได้ความรู้พร้อมกันกับเพื่อนนะคะลูกนะอ่ะคุณครูย้ำกติกาของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ลูกนะ กติกาของเรา